ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บจ้ามา ปลาร้าสับหรือเรียกว่าแจ่วบองก็ได้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไม่มีคลิปลงก็กิน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไม่มีคลิปลงก็กิน มาเร็วมาเร็ว อืม ถั่วฝักยาวอ่ะ สวยสวย ก็คิดอยากกินตำถั่วอยู่แหละ แต่วันนี้เห็นถั่ว ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับ กินง่ายๆจ้ะ แต่เว้นหน่อยเนาะ <laughs> กินบ่อยแล้ว กินไก่ย่างอย่างเดียวดูสิมันจะเป็นยังไง อืมอร่อยจ้ะหอม กินง่ายๆจ้ะ ปลาร้าสับหรือเรียกว่าแจ่วบองก็ได้ เรียกกินข้าวอีกแล้ว ไก่ย่างจ้ะ น่อง อร่อย ข้าวนี่แหละ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หอมๆเลย ร้อนๆ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับ แซ่บจ้ามา สวัสดีจ้า เพื่อนๆ มากินข้าวจ้า ไก่ย่าง ข้าวนี่แหละ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แต่เว้นหน่อยเนาะ <laughs> กินบ่อยแล้ว กินไก่ย่างอย่างเดียวดูสิมันจะเป็นยังไง อืมอร่อยจ้าหอม แต่เว้นหน่อยเนาะ <laughs> กินบ่อยแล้ว กินไก่ย่างอย่างเดียวดูสิมันจะเป็นยังไง อืมอร่อยจ้าหอม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไม่มีคลิปลงก็กิน ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับ ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับข้าวนี่แหละ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินง่ายๆจ้ะ มาเร็วมาเร็ว แต่วันนี้เห็นถั่ว แซ่บจ้ามาก ปลาร้าสับหรือเรียกว่าแจ่วบองก็ได้แต่เว้นหน่อยเนาะ <laughs> กินบ่อยแล้ว กินไก่ย่างอย่างเดียวดูสิมันจะเป็นยังไง อืมอร่อยจ้าหอม สวัสดีจ้า เพื่อนๆมากินข้าวจ้า ไก่ย่าง รสตำๆนะ รสตำๆรสหน่อย แซ่บจ้ามาก รสตำๆนะ รสตำๆรสหน่อย ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับ หอมๆเลย ร้อนๆ เรียกกินข้าวอีกแล้ว ไก่ย่างจ้ะ น่อง อร่อย หอมๆเลย ร้อนๆ อร่อยเหมือนเดิม ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ปลาร้าสับ เรียกกินข้าวอีกแล้ว ไก่ย่างจ้ะ น่อง อร่อย แต่วันนี้เห็นถั่ว กินง่ายๆกินแล้วก็ทำงาน พักเที่ยง เรียกกินข้าวอีกแล้ว ไก่ย่างจ้ะ น่อง อร่อย ข้าวนี่แหละ ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย งดตำตำนะ งดตำตำ งดหน่อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไม่มีคลิปลงก็กินแต่เว้นหน่อยเนาะ <laughs> กินบ่อยแล้ว กินไก่ย่างอย่างเดียวดูสิมันจะเป็นยังไง อืม อร่อยจ้ะหอม มาเร็วมาเร็ว